เอาละครับผมสวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิต มาช้าผมนะบ่ายสองบ่ายสาม มา สำหรับคนที่ แฟนคลับฮานอยเราก็มาเจอกันเช่นเดิมนะครับผมนะกินเขาเที่ยงเขาบ่ายกันหรือยัง ก็ฝากกดติดตามไว้ครับกดกระดิ่งไว้ครับเผื่อเรามาช้า เราก็ต้องมาเจอกันเหมือนเดิมครับกับแนวทางฮานอยลาว วันนี้มี วันจันทร์ครับหวยลาวด้วยนะ เราก็จะลงหวย ฮานอยบวกลาวไปเลยครับถ้าเขาฮานอยแล้วบ่ต้องไปต่อลาวเนาะ ถ้าเขาลาวสตาร์แล้วมันจะชอบมาลาวสตาร์นะ ลาวสตาร์ออกบ่าย 3:45ก็บ่ต้องไปต่อฮานอยกันแล้วกันเนาะ เขาอันใดถ้าผู้ใดมักแนวทางเอาไปเล่นได้หมดทุกหวยแหละครับผมนะ เขาบ้างหลุดบ้างเป็นเพียงแนวทางให้ครับ แนวทางเลือกให้อีกทางช่องทางหนึ่งมันเป็นเพียงแนวทาง นะครับผม มา เมื่อวานนี้นะ ขอยืนไว้อะไรสำหรับ ฮานอยเราซะหน่อย เบิ้ลมันมาผิดตัวครับ เราให้สั่งให้เบิ้ล77มันมา33มันมาผิดตัวครับ ส่วนสตาร์ฮานอยสตาร์เฮ้ยลาวสตาร์ มา66นะ เราสั่งให้มาเบิ้ล77โอ้ย กะแนวทาง เลือกอีกทางช่องทางหนึ่งเราก็จะรวยไปด้วยกัน จะมีไปด้วยกันแล้วกันแล้วกันนะครับ มันก็มาสามาเบอร์แน่น่ะมาหมู่ว่านนี่ครับ ฮานอยออก043เจ็บใจ เราอุตส่าห์ลง0330ไว้เจาะ430 403มันก็มามือนี้มันเจ็บใจครับ มาหมู่ว่านนี่ส่วนฮานอยพิเศษออก09ตัวเด่นนะครับเข้าอยู่ไหมฮานอยอย่าขาด0เข้า09แต่ว่าเราไม่มี09ให้มา ส่วนฮานอยปกติออก115เรามี775 577ฮะ มัน1กับ7นี่มาฆ่ากันนะครับผมนะมาส่วนฮานอยปกติออก33สั่งให้มา77ออก33 VIP ออก749 7ก็มาอยู่หนาอีกครับส่วนล่างออก13สายวิ่งเข้า7สายตัวเด่นเข้า0โอ้นะครับผมนะไปต่อกันนะครับผมกับฮานอยเนาะวันนี้ครับจะมีลาวด้วยอย่าลืมถ้าบ่เขาก็ต้องต่อยาวเมื่อวานนี้นะเราบอกว่าให้ไหวไหมถ้าฮานอยมันบ่เขาเนาะ3ฮานอยเลยเราก็บอกว่าถ้าไหวให้ไปต่อที่ลาวสามัคคีเราจะบอกในไลน์กลุ่มเนาะแต่ว่าโอเคครับไปเขาลาวสามัคคีเนาะได้ทุนขึ้นกันแล้วกันครับผมนะมันไปเขาอยู่ลาวสามัคคีก็โอเคพอเพราะว่ามันไม่มาเลย3หน่อยเราให้ไปต่อมาสำหรับวันนี้ครับสายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่0ครับลูด0วิ่ง0จัดไปครับลูด0วิ่ง0ฟันธงไปที่0 0จับคู่ครับตัวแดงตัวเน้น03เราจะตาม03ให้ถึงที่สุด03 09ตัวเด่นเน้นครับเน้น03 09ตัวแดงเราจะขอตาม03ให้ถึงที่สุดนะ0จับคู่ครับ06 08ลูด0วิ่ง0กะมักกะจัดบ่มักกะดูไว้เป็นแนวทางนะครับผมนะมันก็มีเขาบ้างลุดบ้างนะครับอันนี้เขาก็ต้องขอบอกกันไว้ก่อนบางที่ก็เหนื่อยกับการมาลงเนาะเพราะว่าหวยมันบ่เขาเฮาก็บ่มันบ่เขามันก็บ่มีกำลังใจนั่นแหละครับผมนะเอาง่ายๆเลยใจหนึ่งเฮาก็ลงดีบ่บ่ลงดีบ่เนี่ยประมาณนี้แหละครับส่วนหุ้นเฮามาช้าเฮาก็บ่ได้ลงให้ดอกอันนะเฮามาช้าเหลือเกินมาไปต่อครับสำหรับตัวกันตัวเด่นอีกตัวหนึ่งครับตัวเด่นอีกตัว3ครับ32จับคู่ครับ3 32 33 39ครับจะมาปวดหัวมาเอาไหมทวนอีกครั้ง32 33 39ตัวเด่นมี2ตัวมันจะมาตัวไหนรอลุ้นรอตามกันอีกครับ ไปต่อครับผมนะ ตัวเด่นไปแล้วมาต่อครับผมสำหรับตัวกัน ไปต่อกันเลยกับตัวกันครับ ตัวกันครับ 41 42 87ครับ 41 42 87รอลุ้นกัน โอเค10ตัวเจาะ สายลูดฟันธง สายเจาะสายลูดสายตัวเด่นมักตัวใด10ตัว เราก็ ไปเป็นกำลังใจให้กันครับสำหรับฮานอยเนาะ กดกระดิ่งไว้สำหรับคุณเราอาจจะลงช้า บางทีก็ยุ่งมันยุ่งมันอยากไงล่ะครับผมนะ มา3ตัวนี้เราก็ บอกกันเลยว่ามันยังบ่โอเคเนาะสำหรับ3ตัวมันยังไม่มาให้เลยนะครับ ขนาดจับไว้เมื่อวานนี้มันก็ยังมานะ มาครับจับ3ตัว1 0 3 2 0 3 6 0 3 6 0 9โอเค ทวนอีกครั้งสำหรับ3ตัวครับ1 0 3 2 0 3 6 0 3แล้วก็9 0 3โอเคบ่3ตัวนี้เฮากับบ่เท่าใดเนาะหวั่นใจตลอด ไปตัดผมมา จากลากันไปกับคลิปนี้ขออย่าลืมฝาก กดกระดิ่งไว้ครับเรามาช้าให้กดกระดิ่งไว้เลยเนาะ สำหรับ ใครที่ยังติดตามชอบกันอยู่ก็จัดไปครับแนวทางล้วนๆไม่มีใครจะรู้ว่ามันจะออกอะไรเนาะสำหรับวันนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆ